สวัสดีครับ ในอดีตในการตกแต่งแก้ไขรูปภาพนั้นนะครับ เราจะต้องใช้ Photoshop นะครับ จะต้องเรียนรู้เครื่องมือต่างๆ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทนะครับ สามารถที่จะแก้ไขรูปภาพได้ง่าย ๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็อัปเดตไปเยอะแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Gemini นะครับ เอ ไอ Studio นะครับ ตอนนี้ก็มีตัวที่ชื่อว่า Nano Banana นะครับ มาช่วยให้การแก้ไขภาพนี่เป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ผมจะมาที่ Gemini ก่อนนะครับ นี่ Gemini เขาบอกว่าสร้างรูปภาพมหัศจรรย์ด้วยการแต่งรูปภาพดียิ่งขึ้นนะครับ สามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพได้สูงสุด สาม รูป แล้วก็เอามาผสมผสานกันนะครับ เช่นฉากหลังตัววัตถุอะไรอย่างเงี้ยชุดนะครับ หรือถ้าทำโฆษณานะครับ ก็เอาผลิตภัณฑ์มาประกอบนายแบบอะไรนายแบบได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะครับ อันนี้ก็ลองใช้เลยนะครับ โอเคนะครับ เริ่มจาก Gemini สองจุดห้า Flash นะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าคุณสามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพนะครับเราก็สามารถที่กดบวกตรงนี้นะครับ อัปโหลดไฟล์นะครับ จะเอาภาพเดียว สอง ภาพ สาม ภาพอะไรก็ได้นะครับ ผมจะลองเอาภาพธรรมดาธรรมดาเข้ามาก่อนนะครับสมมติว่าเป็นภาพนี้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อนำภาพเข้ามาแล้วนะครับสมมติว่าอยากเปลี่ยนฉากหลังนะครับ เราก็แค่บอกว่านะครับเปลี่ยนฉากหลังของภาพนะครับ เปลี่ยนฉากหลังข้อดีตรงนี้ก็คือพิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะครับ เปลี่ยนฉากหลังเป็นภาพนะครับแนวเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยโอเคนะครับ เราบอกไว้ขอเปลี่ยนเป็นฉากแนวเทคโนโลยีที่ทันสมัย จากนั้นเราก็กดส่งพร้อมไปนะครับ ในขณะที่รอผลลัพธ์นะครับของตัว Gemini นะครับ เราก็มาลอง Google เอ ไอ Studio ด้วยนะครับ Google เอ ไอ Studio ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ก็กดบวกเข้ามานะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ที่เราต้องการจะตกแต่งแก้ไขเช่นเดียวกันนะครับ สมมติว่าผมก็เลือกภาพแบบเดียวกันก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็จะตัวนี้จะบอกว่าให้นะครับเปลี่ยนฉากหลัง เปลี่ยนฉากหลังเป็นร้านกาแฟนะครับอ่ะนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Run Control ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอดูผลลัพธ์เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะกลับมาที่ Gemini เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ จากฉากธรรมดาเราก็จะได้ ฉากหลังที่เป็นฉากทันสมัยนี่นะครับ เหมือนเราอยู่ใน Metaverse อะไรอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ นี่คือตัวอย่างผลลัพธ์ที่เราได้มาแล้วนะครับ สบายมากๆเลยนะครับ หรือนะครับเมื่อเราได้ภาพนี้เราอยากแก้ไขต่อเราก็อธิบายต่อได้เลยนะครับ บอกว่า ผู้ชายกำลัง นะครับ คุยโทรศัพท์ นี่นะครับ เราจะเปลี่ยนท่าทางนะครับ ผู้ชายกำลังคุยโทรศัพท์อ่ะก็ส่งพร้อมไปอีกนะครับ ภาพเดิมเราก็แก้ไขเพิ่มเติมสั่งต่อไปได้เช่นเดียวกันนะครับ กลับมาที่ เอ ไอ Studio นะครับ นี่ได้แล้วนะครับ เป็นฉากที่ นะครับอยู่ในร้านกาแฟเห็นไหมง่ายๆเลยเห็นไหมครับ จากนั้นเราอยากเปลี่ยนท่าทางเราก็บอกว่านะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับ ผู้ชาย กำลัง นั่งจิบ กาแฟ ในร้าน แล้วก็ กดพร้อมไปนะครับ ผู้ชายกำลังนั่งจิบกาแฟในร้านนะครับ อ่ะมาฝั่งนี้นะครับ เสร็จหรือยังนะครับ เนี่ยก็เป็นภาพกำลังคุยโทรศัพท์เรียบร้อยเห็นไหมครับ เดิมเป็นภาพปกติ เปลี่ยนมาเป็น ภาพคุยโทรศัพท์โอ้ยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับ เอ ไอ นะครับ หรือนะครับอ่ะผมจะลองนะครับอัปโหลดแบบสองภาพดูนะครับ อัปโหลดไฟล์นะครับ ภาพแรกเป็นภาพยืนใส่สวมสวมสูทตามปกตินะครับ แล้วก็ ไปหาภาพบอกว่าอยากให้เปลี่ยนเป็นชุด ใส่ชุดข้าราชการนะครับ เราก็ไปหาภาพอีกภาพหนึ่งเนาะนะครับ ภาพนี้นะครับ แล้วก็เลือกสองภาพเข้ามาพร้อมกันนะครับ นี่มันก็จะอัปโหลดเข้ามาทั้งสองภาพนะครับ บอกว่านะครับ ผู้ชาย นะครับ สวม ชุด ข้าราชการครู นะครับ ตามภาพ ที่แนบ อ่าเราบอกว่าให้สวมชุดข้าราชการตามภาพที่เราแนบให้นี้แหละนะครับ แล้วก็กดส่งไปนะครับ มาดูฝั่ง เอ ไอ Studio เสร็จหรือยังนี่นะครับกำลังจิบกาแฟเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนี่ครับเรียบร้อยนะครับ นี่มันแก้ไขง่ายๆแบบนี้เลยในยุคปัจจุบันนี้นะครับ หรือนะครับหรือผมจะทำการ ลองอัปโหลดนะครับ อะไรเข้าไปอีก อ่ะมาม่าเนาะนี่นะครับสมมติว่าจะอัปโหลดมาม่านะครับกับภาพผู้ชายกำลังนั่งอยู่บนคอมเนาะนี่นะครับ อัพเข้ามาสองภาพแบบนี้นะครับ แล้วผมก็บอกว่านะครับ ผู้ชายกำลังนะครับ นั่ง กินมาม่า มาม่าครับเนาะมาม่าถ้วยมาม่าครับ อย่างอร่อย นี่นะครับ อ่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นสองภาพเนาะนะครับ เราก็ กดกด run prompt ไปนะครับ ให้มันทำงานเนาะอ่ะกลับมาฝั่งนี้ ใส่สวมชุดได้หรือยังอ่ะยังไม่สวม ติดปัญหาอะไร ผู้ชายสวมชุดข้าราชการครูตามภาพที่แนบ ยังไม่ทำให้ เหมือนจะเออเอออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองอัปโหลดไฟล์ใหม่ดูซิ ไม่เข้าใจอะไรหรือเปล่านะครับ นี่อัปโหลดภาพนี้มานะครับ ผู้ชาย นะครับสวม ชุดข้าราชการครู อ่ะนะครับลองส่งไปใหม่ดูสิ ฝั่งนี้กินมาม่าแล้วเห็นไหมครับ เอ ไอ Studio <laughs> ดีนะครับ นี่นะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะแก้ไขภาพนะครับแทนที่เราจะไปใช้ Photoshop Photoshop อะไรเหมือนแต่ก่อนนะครับแบบนี้มันก็ง่ายเลยเนาะนะครับเราอยากตกแต่งแก้ไขภาพเอาไปใช้ทำสื่อไปใช้ทำโฆษณานะครับเปลี่ยนชุดเปลี่ยนท่าทางอะไรได้หมดเลยเนาะนี่นะครับ หรือไม่อยากให้เขาใส่สูทก็เปลี่ยนเสื้อผ้าได้เนาะนะครับ เปลี่ยนชุด นะครับ ผู้ชาย เป็น เสื้อ เชิ้ต สีขาว อ่ะลองดูซินะครับไม่ให้สวมสูทแล้วนะครับภาพนี้ ให้ใส่เป็นเสื้อเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวอย่างเดียว นะครับว่ามันจะทำงานให้เราได้ไหมนะครับ เจมินายอ่าโอเคไหมครับ เปลี่ยนชุดนะครับเอาชุดโยนไปให้ สวมชุดเรียบร้อยนี่นะครับเป็นชุดข้าราชการครูนะครับ ก็นะครับยกตัวอย่างสองโปรแกรมนี้นะครับก็คือ Gemini กับ เอ ไอ Studio นะครับ เราสามารถที่จะทำการตกแต่งแก้ไขภาพนะครับตามที่เราต้องการใช่ไหม สามารถที่จะเอาไปทำสื่อนะครับเอาไปทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลยเนาะนี่เรียบร้อยนะครับนี่ก็เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนจากสูทนะครับมันร้อนนะครับมาเป็นเชิ้ตสีขาว กินมาม่าเหมือนเดิมนะนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูเนาะนะครับตอนนี้ก็ได้หลาย เอ ไอ นะครับ ที่ออกมาทำให้เราใช้งานได้สะดวกและง่ายที่สำคัญก็คือฟรีด้วยนั่นเองนะครับไปลองใช้งานกันดู พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ